ต้าพี่ไปทำงานก่อนนะ
ฮัลโหล ตื่นแล้ว เคเคแป๊บนึง
พร้อมยัง
พร้อมแล้วปาไปเลยที่เดิม
คุณครูครับสวัสดีครับวันนี้มีอะไรผมช่วยทำไหมครับ
สวัสดีครับ อ๋อ วันนี้ครูว่าจะให้เธอไปช่วยทำแปลงผักหลังห้องเรียน เดี๋ยวครูพาไปดูนะครับ เออครูคิดว่านายต้ามีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี
ครับ ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
เออ ถ้างั้นครูว่าให้เขาใช้ในทางที่ถูกต้องดีกว่า เพื่อจะใช้ในการทำแปลงผักปลูกผักขายเนาะ งั้นเราลองไปดูแปลงผักกันดีกว่าว่า จะได้ทำยังไง
ครับผม
เฮ้ย ดูสิ ไปเจอเว็บหนึ่งมา เขาบอกว่าแตกดีจริงอ่ะ
ไหนๆขอดูหน่อยสิ คือว่ะแตกดีจริงว่ะ เฮ้ย เอาอีกดิ เว็บนี้แตกรัวเลยว่ะ เฮ้ย ต่อเลยดิ ได้ดีขนาดนี้แล้ว
แม่งมีแต่เสียกับเสียว่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกพวก เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เล่นใหม่ เล่นใหม่
แม่งหมดตัวแล้วว่ะ ทำไงดีวะ ไปกู้เงินดีไหมวะ เห็นรุ่นพี่เขายืมมา
เอาเลย
มีครบไหมน้อง
ครบครับพี่
คืนวันไหน
พรุ่งนี้ครับพี่
โอเค เฮ้ย มาทวงเงินที่ยืมไป
อ๋อผมไม่มีครับพี่
เออเอ็งผิดเองบอกว่าไอ้หนุ่ม
เฮ้ยพี่ ผมไม่ได้เบี้ยวพี่ ผมไม่มีจริงๆนะพี่
เฮ้ย ไม่มีก็ต้องโดนสั่งสอนไปดิวะ
ผมขอโทษครับพี่ ผมยอมแล้วครับพี่
พี่พี่ทำอะไรน้องผมพี่ พี่น้องผมไปทำอะไรของพี่เนี่ย
เฮ้ย น้องมึงติดหนี้อยู่สองพันว่ะ
ติดตอนไหนครับพี่
เมื่อวานเนี้ย
กับตัวผมก็มีมีไม่พอหรอพี่
มีเท่าไหร่
มีอยู่สามร้อยเองพี่
เอามาก่อนก็ได้ อีกสองวันพวกกูจะมาทวงใหม่
ครับ
ไป
ไหนบอกพี่มาสิทำไมถึงได้ไปยืมเงินเขา
ผมเล่นการพนันออนไลน์จนหมดตัวเลยไปยืมเงินเขามา ตอนนี้ผมต้องการเงินมากๆเลยพี่ ไม่งั้นเขาก็จะมาทำร้ายผมอีกแน่
งั้นเดี๋ยวพี่จะลองหาวิธีขาย ต้นไม้ที่พี่ปลูกไว้
งั้นผมก็จะ หาทางมาช่วยพี่อีกแรง หุยนี่มันสามารถขายในออนไลน์ได้นี่นา เดี๋ยวไปบอกพี่ชายดีกว่า พี่ครับผมเห็นคนไลฟ์สดขายของในตลาดออนไลน์เราลองมาไลฟ์สดขายต้นไม้ดีไหมครับพี่
แต่พี่ไม่เคยไลฟ์สดเลยนะ
ไม่ลองไม่รู้นะครับพี่
เริ่มถ่ายกัน
เริ่มแล้วครับ สวัสดีครับ ผมชื่อต้าและส่วนนี่พี่ชายของผมชื่อต้นนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามีต้นไม้สองชนิดมานำเสนอ ต้นนี้คือต้นวาสนา ส่วนต้นนี้คือต้นกวักมรกต
อ๋อขอบคุณออเดอร์ของเบญญาภาแล้วก็สมายด้วยนะครับ แล้วก็อีก หลายๆออเดอร์ที่สั่งเข้ามานะครับ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากจะไปส่งต้นไม้ให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ ต้นไม้มาส่งแล้วครับ
สองต้นนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาส่งไวจังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ